โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคัน อ้าวคิววันนี้เป็นของสายป่าสายป่าสายลุยนะครับ น้องเล็ก สายป่าสายลุยน้องเล็กนี่นะครับ เรียกว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จอมซ่าอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันเลยทีเดียวเพื่อน นะครับเขาไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เจ้า Honda CT 125นี่ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ แต่เขาอาจจะใช้ชื่อรหัสเป็นปี 2023 นะครับ สีเป็นสีเทา นะ สีออกจะสีเทาๆนะเพื่อนนะ นี่ สีใหม่ล่าสุด ผมได้ลองขับขี่มาแล้ว เพราะคันนี้เป็นของลูกค้าคนสนิทลูกค้าประจำนะ ได้ลองขับขี่แล้วระหว่างเจ้า CT 125 คันใหม่ล่าสุดปี 2022 นะครับ กับเจ้านี่ นะ ปี 1819 นี่ อันนี้ของทางร้านเรา คันนี้นะ อัตราเร่งนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร feeling การขับขี่โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับแม่มันจัดจ้านขึ้นนะ แล้วก็บิดติดมือขึ้นนะครับ รู้สึก feel มันรู้สึกดีขึ้นเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าการเดินทางไกลนี่ผมว่าฟินเลยทีเดียว แต่อย่าไปคาดหวังเรื่องของความเร็วนะ กับรถคันนี้อย่าไปคาดหวังเรื่องความเร็วแค่เอาฟินฟินชิลชิล นะครับ ขี่เท่ๆไม่ซ้ำใคร นี่ดูเต็มๆก่อน นะครับ เซตนี้นะครับเป็นเซต Touring อีกเซตหนึ่งนะที่เราแนะนำจับยัดใส่เข้าไปให้กับเจ้า CT 125 คันนี้อ่ะใส่อะไรกันบ้าง เรามาไล่เรียงกันนิดหนึ่งครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่างแรกเลยก่อนจะลืมนะครับ เพราะลืมประจำเลยนะก่อนจะลืมแตร เดี๋ยวฟังเสียงแตรก่อนนี่นะครับ เมื่อติด แตรคันนี้ใส่หนึ่งตัวนะก็แตรคันนี้ใส่เปียนะครับหนึ่งตัว บอสเหรอใส่บอสเหรอขอโทษขอโทษแตรเป็นแตรบอสนะครับอ้าวคนติดตั้งกับคนรีวิวคนละคนด้วย สตาร์ทเครื่องก่อนปึ๊บนะครับ แตรสำหรับรถคันนี้เวลาจะออกต่างจังหวัดนะครับ จะได้รู้สึกภาคภูมิใจเวลากดแตรทุกครั้งนะครับ1 2 3นี่นะครับแตรสามชาติตรงนี้เป็นแตรบอสนะครับ เราใส่แค่ตัวเดียวนะครับ เวลาใส่ตัวเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มรีเลย์นะครับ นี่ ใช้เฉพาะจำเป็นนะอย่างที่บอกไหนๆเราสตาร์ทเครื่องแล้ว ดูชุดไฟก่อนนะครับ ชุดไฟเปีย รหัสตัวนี้เป็นรหัส LP 530นะครับ ตัว LP 530จะมาพร้อมกับตัวโคมและก็กาดไฟแบบนี้ดู Tracker ดูลุยลุย ออกแนว adventure อย่างนี้เลยนะครับผมติดตั้งอยู่บนชุดโครงตัวรถโดยใช้ตัว clamp lock อลูมิเนียม CNC แบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยนี่ฮะเก็บงานเดินสายให้อย่างดีนะครับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบพรีเมียมอีกหนึ่งรุ่นจะเป็นตัวนี้ครับตัวสวิตช์ นะครับ แปะอยู่บริเวณประกับตรงนี้นะครับ เราทำการติดตั้งให้เรียบร้อย standby เป็นไฟเขียวครับ เปิดไฟปุ๊บนี่เป็นไฟสีแดงนะครับ เมื่อเราเปิดไฟจะเป็นไฟสีแดงนะครับ ไฟก็จะเป็นแสงขาวสำหรับคันนี้ นะครับ ตัวเปียชุดนี้นะครับ คู่นี้นะครับกินไฟ 9.4 วัตต์ รุ่น LP 530เท่ๆนะ โอเค เมื่อเราทำไฟแล้วนะครับ เมื่อเราทำไฟแล้วเราก็เป็นแนะนำลูกค้าไหนๆทำไฟแล้วเปิดหน้างานไฟแล้วนะครับ อย่าลืมที่ใส่ที่ชาร์จ USB แล้วมันเหมาะมากแล้วมัน ตอบโจทย์การเดินทางไกลนะครับ ตัวชาร์จไฟ USB ปึ๊บตัวนี้เป็นแบบ 3.0 เวอร์ชัน3.0 มี 2 พอร์ต มาพร้อมกับตัวสวิตช์ปิดเปิดของเขาเองนะ แต่เราต่อระบบเข้า ACC แล้วนะครับ เมื่อเวลาที่เราดับสวิตช์กุญแจปิดเครื่องนะครับ ตัวไฟจะตัดด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ support fast charge นั้นเพื่อนนะ body ดีมากนะครับ แล้วก็มีฝาปิดกันน้ำมาให้อย่างดี แต่ต้องไม่ลืมปิดกันน้ำนะครับ ติดตั้งเขาจะมี clamp lock มาให้ ตัว clamp lock ก็ติดตั้งบริเวณบาร์ของเขาได้เลย นะฮะแบบนี้เลย คานแฮนด์ นะครับปึ๊บคานแฮนด์ครับจะเลือกใช้ของตัว Moto Wolf นะครับ ตัวนี้ได้ประโยชน์ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็ดูเท่ขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอีกหนึ่งคุณสมบัติของมันก็คือช่วย balance นะครับตัวแฮนด์นะช่วย balance ตัวแฮนด์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับขี่เราจะรู้สึกว่ามันช่วยในการ ให้ตัวของตัวแฮนด์ได้เป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นบาร์ค้ำแฮนด์นะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นชุดยึดโทรศัพท์งานนี้คันนี้ลูกค้าเลือกใช้ตัว Quad Lock นะครับตัว Quad Lock ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Quad Lock แบบ bar mount นะครับก็คือยึดกับตัวบาร์ได้เลยนะครับ มาพร้อมขาและตัวหัวล็อกตัวนี้ครับ ติดตั้งกันสั่นให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นตัวกันสั่นของ Quad Lock เขานะครับ ติดตั้งกันสั่นให้เรียบร้อย ไม่รวมสายชาร์จไฟนะ ลูกค้าติดตั้งไว้เองนะครับ อันนี้ไม่รวมสายชาร์จไฟก็เอาไว้สะดวกใช้งานนั่นเองอ่ะแต่แล้วนะครับไฟแล้วบาร์ชุดยึดโทรศัพท์ อีกหนึ่งสิ่งที่ก่อนจะลืมนะครับ จะเห็นเดือยตรงนี้ครับ นะครับ ที่เห็นเดือยตรงนี้เหตุผลเพราะว่าเราเปลี่ยนชุด kit สปริงโช้คหน้า เป็นที่เรียบร้อยอัปเกรดเป็นของ Öhlins นะครับ Öhlins ตัวนี้ใช้ตัวรหัสตรงรุ่น ดูรหัสนิดนึงครับ รหัสตรงรุ่นนะครับ FSK 161 นะครับ front fork spring kit สำหรับ CT 125 นะครับ โดยเฉพาะเลยนี่ตัวนี้เลย นะครับ ถ้าใช้ตัวคือในกล่องเขาเนี่ยเขาจะให้มา 2 ชุดนั้นเพื่อนนะเขาจะให้สปริงมา 2 ชุด คือสปริงแบบ Heavy Duty กับสปริงธรรมดานะครับ ค่าโรงงานเริ่มต้น ก็ติดตั้งอัปเกรดเรียบร้อยนะครับ ในส่วนถัดไปน้ำมันที่จะใช้กับชุด kit ของเขาก็แนะนำเป็นน้ำมันของ Öhlins นั้นเพื่อนนะ จึงจะดีที่สุดนะครับ อันนี้เติมแล้ว เมื่อเติมแล้วยังเหลือนะครับ เอาไว้เติมเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโช้คหลัง โช้คหลังตัวนี้นะครับไม่มี sub tank นะโช้คหลังไม่มี sub tank แต่เป็นของตรงรุ่น CT 125หล่อๆแบบนี้เลยสปริงจะให้มา2ชุดนะครับจะเป็น Heavy Duty Spring คือสีดำและก็สปริงที่เป็นสปริงมาจากโรงงานที่เขาให้ติดกับตัวโช้คมาเลยเนี่ยนะครับคือสีเหลือง แบบนี้ครับนี่ฮะ ให้มาเลยนี่ครับตัวรหัสของเขาตัวนี้คือ รหัสปึ๊บแป๊บหนึ่งครับ วันนี้เราก็จะคึกคักคึกคักหน่อยนะหน้าร้านเรานะครับ HO029 นะครับตรงรุ่น CT 125 ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้ทดสอบแล้วนุ่มหนึบแล้วก็ไม่มีอาการโยนหรือถ้ามีอาการโยนมันโยนน้อยลงมากนะครับมันย้วยน้อยลงมากเรียกว่าลูกค้า happy เลยสามารถที่จะปรับ นี่ฮะปรับ preload ลงมาได้ นะครับแล้วก็ปรับ rebound ได้ นี่ฮะปรับ rebound บริเวณนี้ได้นะครับหมุนเลยกิ๊กกิ๊กนี่ครับหมุนนะครับสำหรับ Öhlins นะครับไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับการปรับ rebound ก็ให้นับจำนวนคลิกสองข้างต้องปรับให้เท่ากันดูข้างขวานิดนึงครับว่า ในส่วนสำคัญของตัว โช้ค Öhlins เนี่ยนะครับเท่าโช้คหลังเนี่ยเวลาที่เราจะติดตั้งต้องรื้อชุดท่อนะครับรื้อชุดท่อถามว่าทำเองได้ไหมถ้าเป็นช่าง ซ่อมรถบ่อยแงะรถบ่อยก็น่าจะทำได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าไม่มีความชำนาญแนะนำเอาไปที่ร้านให้เขาติดตั้งให้จะดีที่สุดนะครับ ดูก็จะดูหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่พระเอกของงานในวันนี้นะครับ พระเอกของงานในวันนี้ก็คือตัวชุดปี๊บอลูมิเนียม 46 ลิตรนะครับของ GIVI อิตาลีตัวนี้รุ่นนี้นะครับเป็นรหัส Tracker Dolomiti นะครับ Tracker Dolomiti เขามีชื่อเล่นนะ ชื่อเล่นของเขาคือ DLM นะครับ 46 ลิตร DLM 46 ความจุ 46 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับเดี๋ยวเราดูนิดนึง ตัวนี้ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะนี่เบาะพิงของโดโลมิติตรงรุ่นของเขาจะมี 2 ชิ้นบนกับล่างแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวปี๊บ 46 ลิตร ไขกุญแจปลดล็อกครับ กดสลักครับเปิดฝาขึ้น นะครับตัว 46 ลิตรเนี่ยนี่สามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแบบมีแก๊ปได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็เหลือพื้นที่อีกนะ เหลือพื้นที่อีกนะนี่บริเวณนี้ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวแถมลูกค้าไปอีกนะครับปิด ล็อก เวลาที่จะเอาเจ้าปี๊บโดโลมิติออกจากตัวรถนะครับไขกุญแจปลดล็อกนะครับ กดใช้ฝ่ามือกดบริเวณปุ่มด้านล่างปึ๊บ ยกตัวปี๊บขึ้นนิดนึงแล้วดึงถอยหลัง นะครับระบบล็อกของเขาเป็นระบบ monokey นะตัว monokey ก็จะเป็นแบบนี้ครับเดือยตัวผู้2เดือยนะครับแล้วก็หัวล็อกแบบนี้ลูกค้าเลือกใช้ถาดของ GIVI ถาด GIVI ตัวนี้เป็นถาดแบบ Universal รังผึ้งรังผึ้งนะครับรหัสของเขาก็คือ E251 ดูข้างล่างนิดนึง เวลาที่เราติดตั้ง นะครับ เวลาที่เราติดตั้ง GIVI E251 เปิดไฟได้ไหม เปิดสปอตไลท์นะเปิดไฟฉายนี่ นะครับถ้ากรณีที่เราจะติดตั้งตัวถาด แบบ Universal แบบนี้เข้าไปที่ตัว rack เดิมของ CT125 เนี่ยจำเป็นต้องใช้ชิ้นนี้ด้วยนะครับที่เราให้ไปด้วยนะเราเรียกว่าเหล็กปีกนกนี่ฮะ แล้วหาตำแหน่งหารูที่เหมาะสมแล้วมันสามารถที่จะลงร้อยน็อตลงมาได้แบบนี้ นะครับ ไม่ยากไม่ยากทำเองได้ทำเองได้นะครับแต่จะต้องเล็งนิดนึงแล้วพื้นที่ข้างล่างมันค่อนข้างแคบนะครับโอเค เวลาใส่ล็อกให้มันตรงรุ่นตรงรูของเขาแล้วก็ กดปึ๊บนี่ล็อกเรียบร้อยนะครับ ล็อก ปิดกุญแจฝากันน้ำปึ๊บเรียบร้อย อีกหนึ่งรายการนะครับที่ถือเป็นของจำเป็นของ CT 125นะครับก็คือตัวชุดถังน้ำมัน นะครับถังน้ำมันสำรองตัวนี้เป็นถังน้ำมันสำรอง5ลิตรนะเพื่อนนะแล้วก็ ตัวมาพร้อมกับตัวขานะครับขายึดถังน้ำมันสำรองตรงรุ่นอันนี้ตรงรุ่นของ CT 125เขาเลยสามารถสั่งได้ด้วยเช่นกัน โอเค สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับที่เกริ่นไปเมื่อกี้ที่รีวิวไปเมื่อกี้นี้ทุกชิ้นเดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ